สวัสดีครับผมวิดีโอนี้เราจะมาดู วิธีการนะครับ แนวทางการแก้ เครื่อง OPPO นะครับผมที่มันชาร์จแบตไม่ได้นะครับ รูชาร์จมีปัญหา หรือว่ารูชาร์จหลวมนั่นเองนะครับผม เสียบสายชาร์จไม่เข้านะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะมาดูก่อนว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ เดี๋ยวผมปิดพัดลมก่อนนะครับ เสียงมันจะได้เบาๆอ่า โอเค ต่อมานะครับ อุปกรณ์เราก็ต้องมีไขควงนะครับ แล้วก็เข็มจิ้มซิม แผ่นแกะหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่มีแผ่นแกะก็สามารถใช้เล็บมือแกะได้เลยนะครับ ออกขึ้นเหมือนกันรุ่นนี้แกะง่ายนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ ผมจะเริ่มแกะที่ร่องนี้ เอาแผ่นเหล็กใส่เข้าไป ถ้าใครไม่มีก็เล็บได้เลยนะครับ หรืออะไรก็ได้ที่มันใกล้เคียงกับแผ่นตัวนี้ เอามาแงะได้เลย วิธีแนวทางการแก้นี้ก็งบประมาณไม่เยอะนะครับ ไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับผม ถ้ามันเป็นที่ก้นชาร์จนะ เพราะว่ารุ่นนี้มันเปลี่ยนง่ายนะครับ มันไม่ต้องบัดกรี แล้วก็อะไรมันจะหาง่ายนะครับ มันจะมาเป็นแผงเลยทุกวันนี้ ยกแผงมาเลย ยกแผง ยกแพมาเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราแกะช่วงล่างมาดูก่อนนะครับ ช่วงก้นชาร์จล่าง ตัวก้นชาร์จของรุ่นนี้นะครับ มันจะมีสองเวอร์ชันนะครับ ถ้าเป็น เอ สาม เอส แต่ถ้าผู้ชมดูแค่รุ่นนี้นะ มันสามารถประยุกต์พลิกแพลงไปแก้กับรุ่นอื่นได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะแก้ได้แค่รุ่นนี้รุ่นเดียว มันก็ไปใช้กับแก้กับพวก OPPO vivo รุ่นอื่นได้นะครับ เราก็แค่ซื้อชุดแพรมาให้มันตรงนะครับ วิธีแกะก็แกะง่ายนะครับ เราใช้แค่ไขควงตัวเดียว ส่วนมากไขควงมันจะแถมมากับกับอะไรให้ ตัวก้นชาร์จตัวนี้มันจะมีสองเวอร์ชันนะครับ มันจะมี ถ้าเป็น เอ สาม เอส นะครับ มันจะมีเวอร์ชันหนึ่งแปดศูนย์สาม กับ หนึ่งแปดห้าสาม อันนี้ตรงไหม อันนี้ไม่ตรง อันนี้สีดำน่าจะเป็น หนึ่งแปดห้าสาม นะครับ เวลาท่านผู้ชมซื้อผมแนะนำว่าถ้าเป็นรุ่น เอ สาม เอส นะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอก เพราะว่ารุ่นอื่นมันจะตรงรุ่นเลย มันจะมีแค่โมเดลเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ สาม เอส มันจะมีสองโมเดล ถ้าท่านผู้ชมจะซื้อของ เอ สาม เอส แนะนำว่าให้แกะเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปเทียบเอา เอาไปเทียบนะครับ เทียบถ้าเราจะสั่งในเน็ตก็ แกะขึ้นมาแล้วก็ดูแค่รูปเผินๆก็ได้นะครับ ให้รูพวกอะไรมันตรงกันแค่นั้นเอง ในพวก ในเน็ตมีนะครับ หาง่ายก้นชาร์จ แล้วก็ถอดออกมาก่อน ปลดแพรก่อนนะครับ มันจะมีแพรอยู่ตรงนี้ งัดขึ้นมาเลยนะครับ มันจะเหนียวเหนียวเหนืดๆหน่อยเพราะว่ามันติดกาวไว้ นี่ครับต้นชาร์จ อ๋อผมไม่ใช่ก้นชาร์จ อันนี้จำผิดท่านผู้ชม <laughs> ไอ้นี่ก้นชาร์จนะครับ อันนี้มันเป็นแผงไอ้หูฟังสมอทอล์ก นี่ครับก้นชาร์จของ เอ สาม เอส มันจะเป็นแพร อุ้ยขาดเลย <laughs> ติดกาวแน่นนะครับ ตัวนี้ มันเสียแล้วแหละนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็ต้องถอดขั้วแบตนะครับ ถอดข้างบนด้วย ถ้าเป็นหนึ่งแปดห้าสามมันจะมายกแผงอย่างนี้เลยมั้ง ตรงรุ่นมัน เขียนมาอย่างนี้ หรือว่าร้านเขาซื้อมาผิดหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางการเปลี่ยน มันเพเป็นแพรเส้นนะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวแกะแกะบอร์ดออกมานี่รู้เลยว่าเป็นหนึ่งแปดห้าสามหรือหนึ่งแปดศูนย์สามนะครับ บอร์ดมันจะไม่เหมือนกัน ปลดขั้วแบตออกครับ ถอดขั้วแบตขึ้นเลย ตัวนี้ผมน่าจะมีอะไรอยู่ ดึงแรงไปหน่อย นี่ครับ นี่ครับผมเพียมันจะเป็นอย่างนี้ ก้นชาร์จ ทั้งหนึ่งแปดห้าสามและศูนย์สามเหมือนกันไหมเดี๋ยวผมหยิบอะไรให้ดู ผู้ชมอะไรไม่สำเร็จ เครื่องอะไรหมดนะครับพวกนี้ ผมจะหาอีก body หนึ่งมาเทียบว่า หมดแล้วเนี่ยนี่ก็ใช้หมดแล้ว หมดแล้วครับท่านผู้ชม มาผมแกะไปใช้หมดแล้ว ยังดีเหลือแผ่นหนึ่งเส้น แพรมันจะใช้ด้วยกันได้แหละนะครับ แพรแท้เลย ระวังมันขาดนะครับอันเส้นนี้มันจะขาดไม่ได้แล้วนะ ต้องค่อยๆดึง ดึงแบบเนิร์ดๆนะครับ ดึงแบบเนิร์ดๆอุ้ยขาดเปล่าไม่ขาดเปล่าขาดเปล่า อุ้ย อุ้ย โอเคไม่ขาดนะครับพอได้ ใช้ได้ ไม่ขาด นี่ครับ ก็จะได้แพรมาแล้วหนึ่งเส้น เอาแพรเก่าออกเลย ตอนแรกผมจำผิดนะว่า <laughs> ผมมองเผินๆไงผมนึกว่ามันมันเหมือนหนึ่งแปดห้าสาม ที่มันมาเป็นยกเส้น จริงๆมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นแพรถ้าเป็นรุ่นนี้ เอ สาม เอส นี่เราก็สั่งแต่แพรตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับมันจะต้องลอยขึ้นไปบอร์ดข้างบน แกะตัวนี้ออกหน่อยสติกเกอร์เก่ามัน ไม่ใช่สติกเกอร์สิ ไอตัว ที่มันหลุดล่อนขาดนะครับแกะออกไหม ครับทีนี้เราเอาแพรใหม่มาลองใส่ดูนะครับ เห็นไหมแพรใหม่นี่ไง แปะแผลเข้าไปนะครับ ใส่แผลตัวนี้ด้วย มันเปลี่ยนง่ายนะครับ ทุกวันนี้อุปกรณ์มัน service ง่าย ทีนี้อย่าเพิ่งประกอบก็ได้นะครับ เพื่อความชัวร์เราก็ ลองใส่แบตดูก่อน อย่างนี้ เสียบสายชาร์จเข้าไปนะครับ อย่างนี้เอ้ยก้อนนี้ก็หลวมเหมือนกัน แต่อาจจะเข้าอันนี้ อันนี้เข้านะครับ สั่นละ เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับผม การแก้ไขแบบง่ายๆนะครับ สำหรับ เอ สาม เอส ที่ชาร์จแบตไม่เข้า อันนี้เริ่มเข้าแล้ว กระแสไฟเริ่มกินแล้วนะครับ ประกอบได้เลยนะครับ ถ้ามาอย่างนี้ ถ้ามันหลวมนะครับ ถ้าก้นชาร์จมันหลวมวิธีแก้ก็ เราต้องไปหาครีมมาดัดนะครับ ครีมมาบีบมันเข้าหน่อย เอาครีมนะครับ กดบีบ นี่ครับ นี่แล้วมันจะแน่น นี่แน่นเลยนะครับทีนี้ เหมือนเครื่องแท้เป๊ะ สายเพียเส้นนี้ไม่เพียนะครับ อันนี้ของผมแกะเอามาจากเครื่องเก่า ถ้าเป็นเส้นใหม่ก็ไม่เกิน ไม่เกินแปดสิบหรอกนะครับ เส้นนี้ดูสิ ตึ๊บปุ๊บ โอเค ใส่แผ่นแน่นๆนะครับเดี๋ยวมันหลุด ใส่เข้าไป ประกอบครับผม ขันน็อตเอา backplate ตัวบนใส่ก่อน ใส่เข้าแบตใส่แพชาร์จใหม่ให้เรียบร้อยนะครับใส่แพจอใส่อะไรให้เรียบร้อยเช็คแพกล้องด้วยนะครับเช็คแพกล้องหน้ากล้องหลังว่ามันหลุดไหม ตอนเราถอด backplate มา โอเค ขันน็อตครับผมต่อมา ตัวล่างนะครับใส่ตัวล่างด้วย โอเคครับเราก่อนใส่ตัวล่างท่านผู้ชมดูตรงนี้ดีนะ มันจะเป็น เสาแพนี้ก็ต้องใส่นะครับเส้นดำๆทองๆเล็กๆตัวนี้ใส่อันนี้ด้วยแล้วก็ใส่อันนี้นะครับ กดๆมันหน่อย แล้วก็ประกบตัวลำโพงเข้าไปครับ ขันน็อตเลยครับน็อตจะเยอะหน่อยข้างล่าง น็อตดิ้นนะครับน็อตดิ้นหรอ อุ้ย นี่ครับประกบฝาหลังเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะครับการแก้เครื่องชาร์จไม่เข้าแบบง่ายๆนะครับ งบประมาณไม่เท่าไหร่นะครับผมโอเคตอนนี้เสียบสายชาร์จเข้าไปดู ผ่านแล้วนะครับนี่ก็ส่งงานได้เลยแน่นๆเลยนะครับเห็นไหมครับแน่นกว่าเดิมเยอะ เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปไปเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ นี่ก็เป็นแนวทางการแก้แบบง่าย เวลาท่านผู้ชมจะไปสั่งหรือไปซื้อเราก็ keyword ในการค้นหานะครับ ตัวนี้มันจะชื่อว่าเราค้นกว้างๆก็ได้นะ ตัวนี้มันจะชื่อว่า แพ ก้นชาร์จ oppo ตามด้วยชื่อรุ่นของเราที่ต้องการซื้อนะครับ เช่นรุ่นที่ผมเปลี่ยนนี่มันเป็น เอ สาม เอส ก็จะค้นว่า แพชาร์จ oppo เอ สาม เอส ประมาณนี้นะครับ ถ้าเครื่องของคุณเป็น เอ ห้า เอส ก็ค้นว่า แพชาร์จ เอ ห้า เอส นะครับ ประมาณนี้ เพราะทุกวันนี้มันง่ายครับ มัน service ด้วยการเป็นแพนะครับ ไม่ต้องบัดกรีละ เดี๋ยวหยิบให้ดู ไอ้ชุดนี้เป็นชุดแพนะครับเห็นไหมครับ ทุกวันนี้มันเป็นแพเป็นระบบซ็อกเก็ตเลยนะครับ นี่ครับ เป็นแพหมดตรงนี้ ซื้อมาแปะใส่ได้เลยนะครับ แปะใส่เหมือนกับคอมคล้ายๆอะไรคอมพิวเตอร์นะที่เป็นระบบซ็อกเก็ตนะครับ อ่า ประมาณนี้ ทุกวันนี้มันจะ service ง่ายนะครับ เพียงแค่เราต้องแกะฝาหลังให้ได้แค่นั้นเอง วิธีการแกะฝาหลังก็ในอินเทอร์เน็ตมีทั่วไปนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ